ครับผมพี่น้อง หนุ่มทุ่งกุลาสวัสดีตอนสายๆครับผมพี่น้องครับนี่ครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ตกเกือบ3 ชั่วโมงครับ ตื่นเช้ามาน้ำก็เลยหลากแบบนี้ครับน้ำแดงมากพี่น้อง ออกมาสายๆมีเวลาว่างพี่น้องพาพี่น้องออกมาชมบรรยากาศเด้อหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ปลาขึ้นหลายๆพี่น้องครับ ก็เลยเอาด่างเอายางขี้ลอยนะลงคายลงด่างมาพี่น้อง บ่ได้เอาเบ็ดบ่ได้เอาหยังมาจากยางเลยเอาตะข่ายมาครับ8 เส้นกับ6 เส้น5 เส้น สลับกันไป6 หัว 7 หัว อันนี้เป็นช่วงฝายน้ำพี่น้องท่วมฝายไปแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันแห้งพี่น้องลงยากครับลงไปแล้ว8 เส้นครับพี่น้อง8 เส้นลงไปแล้วครับข่ายปิวเบิด ข่ายลอยหมดครับน้ำมันแห้งเกินไป8 เส้นน่าสิบ่มีโตดอกเบิ่งจากลักษณะการขึ้นมีแต่4 เส้น5 เส้นครับ3 เส้นสาย3 4 5 เส้นประมาณนี้ล่ะ ปลาขาวปลานี่ หลายอยู่พี่น้องครับปลากำลังสวนน้ำขึ้น เอาติดตามเบิ่งพี่น้องที่พาพี่น้องหาอยู่หากินเสร็จแต่ยังไปกินบ่สำหรับสายๆมื้อนี้ สวยๆแดดเริ่มออกแล้วครับผมพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์จักหน่อยเบิ่งลาดเลาเบิ่งท่าที่ก่อนว่าสิเอาหยังลงดีครับผม อ๋อ มีทีมงานมาเสริมทัพแล้วพี่น้อง คายจากเส้นก็
ฮะ
4 เส้นนะ
ไอ้4 เซน
4 เส้น เอาเปรียบกันแท้ อีกคน6 เส้นอีกคน4 เส้น
นี่แหละ รู้กัน
นี่รู้กัน รู้กันรู้กัน ปลามเลาะตะลิ่งเนาะจับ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  อยู่เนาะโอ้โห มีแหคือสิคักเลยพี่น้อง สั่งแหก็บ่ทันมาอยู่ สั่ง 2.5 เส้นมา ได้สนุกกันแท้พี่น้องอันแหมาถึงเนี่ย ไม่มีทุนเลยเหรอ
มีครับ อันนี้แบบสะดวกไงรวบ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 เลย ดึงก็รวบเลยเก็บง่ายดี
ไปซื้อร้านไหนขาย โอ้ตะกั่วเพียบเลยเนี่ยนะ
ของคนเรา
ฮะ
เขาทำมาให้พวก ที่โรงงาน
โอ้ ใส่ตะกั่วอย่างทีเลยอะ
ว่าอย่างดี
เขาท่าอยู่
เขาเก็บง่ายไงสะดวกเลยรวบเลย ไม่ต้องมา ทีละขั้นตอน
2 เซนครึ่งน่าจะติดน่าดูเลยเนี่ย ปากอ่าวเนี่ย เอาแล้วเหรอ มาแป๊บเดียวเอาแล้ว อียะ ช่วงน้ำแรงพอดีนะช่วงนี้ น้ำไหล เป็นฝายดินครับนี่ฝายดิน น้ำขามฝายดิน
ไม่ได้เรื่องเลย
ดักทิ้งไว้กลางคืนเนี่ยมั้ง
มันต้องอย่างนั้นนะ
โอ้ ถือขดปูพี่น้อง กลางนี่8 เส้นครับ เอาแล้ว ปูเล่นงานแล้วงานเนี่ย เบิดแล้วเนาะ คายข่อย ปูติดนี่ก็อัศจรรย์ละ ขาดหมดสิครับ อะไรวะนี่ยังวะ ยังแล้ว อู้ ปลานิลครับมาแล้วปลานิล8 เซน โอ้ย ว่าแล้วมันต่ำตึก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  โอ้ยมีแตะปูเด้อ ปลากระถือเจอ8 เซนเฮา มาไก่ยางมาเลยพี่น้อง ยางหัวย้อนปลานิลนี่มาหลายเส้นแล้ว ยางลอยนี่ ต้องห่างเข้าไว้นี่ครับ <laughs> ใส่รุ่นๆกระดูกกรอบๆอย่างอีกโอ้โหปลานิลอีกแล้ว อ๋อทั้งปูทั้งปลานิลคนนะ พี่น้องเอ้ย ไอ้เนี่ย ปาด มึงเลย โอ้โหตายตายตายงานนี่ เจอดงปูเขาแล้ว ตายตายตาย ต้องฉีกกระดองอย่างเดียวพี่น้องปูครับ ปลดไปเลยครับ เดี๋ยวยังค่อยมาฉีก จวดนี่8 เส้นปลดง่าย เนาะ2 โตเลย8 เส้นไหม คุณอ่ะปูบ่ทันนับ ปูดคุณอ่ะปูโอ้ย มานี่หนึ่งแล้วมานี่หนึ่งแล้ว โอ้ยปูพี่น้องเลย อัศจรรย์ อัศจรรย์ปูได้งานนี่คุณอ่ะ ปลดปลานิ่นก่อน ที่ได้8 เส้นลงแล้วนี่ นี่ครับ เหลือทั้งรถ8 เส้นกับ9 เส้นพี่น้องอู้ ปอด หายะเลยปู อุ้ย ทั้งหงาไม่ยังเนาะมาเนี่ย คือตัวยาวๆแล้วพี่น้องเอ้ย ไอช่อนครับนี่ <laughs> เป็นไดเป็นไดไอช่อนไอช่อน ปลาข้อใหญ่เสด็จโอ้ขาดเลยดินขาดเลยตัวนี้ เดี๋ยวนะ กัดคายพี่น้องกัดดางครับ กัดคาปากอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ยังบ่โตเป็นโลเลยเนาะมากัดคายนี่ ช่อนป๊อกน้อยครับ ขาดแล้วฉีกอย่างเดียว ใส่ปน ใส่ปนนี่หรอก ต่อหมออีกแล้ว หมานตะปะเข็งเนาะมันนี่เนาะ แนวนี้ ชั่วนี่ หนึ่งตัวครับ เดี๋ยวโตแล้วน้อยเนาะ จะปิ้งหรือมั้ง ตัวหนึ่งตายคนละ ตายเลยตัวนี้แสดงว่าถึกโดนแล้วเนาะ ติดอยู่ตีนด่างเลยพี่น้องขึ้นหายใจบ่ได้ นี่ ปิ้งเกลือสุดยอด โอ้ เหลือ8 เส้นอีกพื้นหนึ่งพี่น้องอันนี้ก็6คือกันเนาะ
ต้องหลุดไปหน่อย
หลอกกันละมั้ง ไหนเนี่ยเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตัวหนึ่ง
อยู่บอกแฟนเจอกันไง
ปลานิล
ฮะ
ปลานิล
ไม่ใช่อย่างนั้นแหละผมเป็นปลานั่น ปลาตะเพียนที่ผมเห็น
เนี่ยมันลอยตามข่ายขึ้นมาเลยเนี่ย
ตัวหลุดไป
หลุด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 
ว้าว
เกาะหน่อยเดียวเอง
ปลาอยู่ข้างบนนี่
8 เซนสัก 5-6 ตัวก็ได้สวยเลยนะ ตัวมันดีหน่อย8 เซนพี่น้องเลย <coughs> 8 เซนรอบสอง รอกันละมั้งเนี่ย
นี่
<laughs>
เรียนคู่
คู่หนึ่ง เบิ้งพี่น้องเพิ่นว่า ขายถึกปลาตะเพียนมาซั่นวะ ตัวละ3 โลเลยเหรอ
3 โลนะ
<laughs> นี่เห็นได้ปลานิล
เอ้า ยกไปอีกสิ
อุ้ย อยู่นู่นอยู่นู่น
นั่นนะ ผมบอกแล้ว
มีดินพี่น้องอุ้ยนี่
โอ้
ปลานิลครับปลานิล โอ้8 เส้นถึกดีพี่น้องเลย6 เส้นบ่ถึกจักโต รอด6 เส้นแล้วก็มี8นี่เนี่ยปลาไซ นี่ เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
ใช่ไหม
เนี่ย
โอเมนนะมันมี มันใหญ่กว่านี้นะ
ตัวน้อย ตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
ใหญ่กว่านี้
ตัวกันแล้วนี่ ถึงในผ่านตัวแล้วพี่น้องเนี่ย
โอ้มองเดียว3 โต 4 โตเลยนะ ไปยังไม่ได้เลาะไปถึงไหนเลยติดแล้ว
นี่ 6 เส้นพอพี่น้อง โอ้ ปู ปาด ปาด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  อัศจรรย์ปูเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เบิดคายอ่ะคายข่อยอ่ะ ขาดหมดงานนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ย ยังดึงเลยพี่น้อง คือดึงนวงๆสั่น มันของใหญ่ดีเนาะบัดนี้ ดึงนวงๆพี่น้องครับ ยวบยวบยวบ ไม่ใช่ดึงตึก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  โอ้ว่ามันขวดวะคุณนะ ขวดฟู่อยู่คุณขวดลอยอยู่คุณนะ ว่ามันขวดดึงดิโอ้ ฉีกฉีกกระดองฉีกกระดองครับ แกะขายติดปูต้อง เด็ดขาอย่างเดียว ยังดึงอ่ะพี่น้อง แท้ได้เนี่ยว่าเดี๋ยวมันเป็นตัวได้เนี่ย ตึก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  ทำไมตึกตึกดอกยบยบ ดึงนวงนวงพี่น้อง มีลุ่นนะงานนี้ เดี๋ยวเอาปูออกก่อนอู้ ปูเสียเวลาไม่ได้น้ำปูอย่าง ปูสามตัวกัน แกะเบิดมืองานนี้ นวงนวงพี่น้องยังวะ ดึงนวงนวงครับ ดึงนวงนวงอย่างนี้ก็มีลุ้นครับ เป็นปลานิลใหญ่บ่ ปลานิลติดตีพี่น้องไง อะไรวะ นี่ยังวะ อุ้ย โอ้โห ปลา ปลานิลนี่หลีพี่น้อง แม่นปลานิลตัวเดียวได้อบัดนี้เบิ้ง โอ้โห เพี้ย บักเพิงไง โอ้ย กัดดางตายเลยพี่น้องเลย นี่ ปลาคาบดางอยู่นี่ โอ้มาคู่เลยครับผมดู ปาด คักแท้ นี่ จังจังว่าแล้วมันดึงนบนบนบอยู่เดี๋ยว แกะปลานิลก่อนพี่น้อง โอ้ แต่มันไล่กัดกันมาบ่ข้างใด คือมาติดคู่สิเหรอ โอ้ ยตอนนี้ยังสดๆอยู่พี่น้องตอนนี้ยังตาย แกะแนวใดเนาะบาดเนี่ย คือพันนะครับ โอ้ โห ดูครับ ไม่ได้ติดอะไรเคย กัดดังซื้อพี่น้องครับนี่ ไม่ได้ติดยังเลย <laughs> เชื่อ โอ้ติดตัวงามใหญ่น้อยน้อยเพิ่นเนี่ยเนาะ แจ๋วเลย ใส่ไงอยู่พี่น้องเกือบโลครับเนี่ย จอยบ่อ้วน ใช่ละเอ้ย หลุดซะเด้อ นี่มันไล่กัดปลานิลมาบ่ คือติดคู่กันนี่สิเนาะ นี่ครับสองตัวเน้นๆ ลงมาก็เอาเลยพี่น้องนี่ครับ จุดเริ่มต้นเลย อู้ เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยติดจนตายหมดโอ้ โหพุ่น ปาด คูเลยพี่น้องครับ เบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ คอติดดีเถอะเนาะ6 เส้นเนี่ยเนาะ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว6 เส้นนี่ เขาท่า เล่นไอ้ช่อนใหญ่ซะแล้ว6 เส้นแล้ว แต่ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งพี่น้อง ว้าดมองนี่ตึกคู่เลย ไอ้ช่อนไอ้ช่อน เนี่ย ติดจนตายครับพี่น้อง โอ้ ต้องอย่างนี้ต้องเอาให้อยู่ นี่ครับตัวที่สอง เนี่ย ขยะหลายหลายพี่น้องเลยพื้นนี้ครับ มีแต่เศษไม้ครับน้ำกำลังไหลมานะ เสียบหัวเลยครับ6 เซน เสียบหัวเสียบหัวเสียบหัวนี่ ใส่ต้องลูดซะแล้วมั้ง กัดปาก กัดด่างครับพี่น้องเรียบร้อย ตัวงามๆ ใส่แกงส้มเลยครับนี่ ไปเก็บผักบุ้งแล้วงานนี่ แกงส้ม บาดพื้นนี่ ใส่ปลาคอ3 ตัวพี่น้องครับ ช่อนปอก2บักเผิงใหญ่ตัวหนึ่งฮ่อ หักบ่ เอาพี่น้องโอ้ยเมื่อยขนาดเลย นี่ก็คือผลงาน รอบสุดท้ายรอบบ่ายของเรานะพี่น้องเนาะรอบแรกก็ เอาไปบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องชำแหละ แวะขี้แวะใส่ จัดการ เตรียมไปเป็นเมนูอาหารเรียบร้อยแล้วสำหรับรอบแรกตอนเช้าพี่น้องอันนี้เป็นรอบตอนบ่ายครับรอบสุดท้ายครับผมพี่น้อง โอ้6 เส้นถือก็ข้อดีขนาดเลย แต่ปลายังไม่ค่อยอ้วนพี่น้องครับ ปลายังใหม่อยู่เนาะ ฝนหัวตะลงครับ พายุเริ่มเข้าปลาบ่ทันอ้วนปานใดครับยังผอมๆอยู่แต่ก็ คันอ้วนนี่ก็ใส่โลแล้ว ได้โลอยู่ดอกคันอ้วน ตอนนี้กันนาที8 ขีดประมาณนี้แหละไอช่อนป๊อกอีก2 ตัวครับผมไป ตำพริกแกงแกงส้มแล้วก็ ปลาตะเพียนปลานิลตัวงามพี่น้องหลายตัวครับทั้งรวมทั้งหมดเสาครับ ถึงตั้ง8 เส้นครับปลานิลพวกนี้ครับ ติดดีขนาดเลย โอเคครับผมพี่น้อง ได้เวลาสมควรที่ได้อำลาพาจากพี่จากน้องเข้าไปแล้วฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในเด้อ ติดตามผลงาน ตอนต่อไปของหนุ่มทุ่งกุลาครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมานะพี่น้องเนาะ บายนี่ก็สิแรงแล้วครับผมว่าเป็นบายละ บายแก่ๆมื้อนี้ก็หนุ่มทุ่งกุลาก็สิขอลาไปก่อนครับผมพี่น้อง พบกับผลงานของหนุ่มทุ่งกุลาได้ไหมในโอกาสหน้าอย่าลืมกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม